วันนี้เรามาดูการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มหรือที่เรียกสั้นๆว่า VAT นะคะ เอาแบบเบสิกเบื้องต้น VAT 101 กันก่อนเลย เพราะว่ายังมีรายละเอียดอีกเยอะเลยค่ะ ให้เริ่มที่บิลขายก่อนเลย สมมติว่ายอดขายเรา 10,000 บาท เรามีหน้าที่บวก VAT ไปอีก 7% เท่ากับ 700 รวมทั้งบิลเนี่ยเท่ากับ 1,700 ที่ลูกค้าต้องจ่ายให้เรา แต่ว่าส่วนที่เราบวกไว้เนี่ยคือ VAT 7%เนี่ยเราต้องนำส่งสรรพากร ไม่ได้บวกเก็บไว้เองนะคะ จะเรียกส่วนนี้ว่าภาษีขายค่ะ มาดูฝั่งซื้อกันบ้าง เวลาที่เราไปซื้อสินค้าหรือว่าจ่ายค่าใช้จ่าย แล้วเราก็ได้ใบกำกับภาษีมา ก็ให้เอามาคำนวณด้วยค่ะ อย่างเช่นในตัวอย่างเนี่ยมียอดซื้อ 6,000 แล้วเราก็โดนบวก VAT 7% มา 420 VAT ตัวนี้เรียกว่าภาษีซื้อ เราสามารถเอาไปหักออกจากภาษีขายมาถึงการคำนวณค่ะ เราจะสรุปยอดเป็นรายเดือนนะคะ ว่าภาษีขายและภาษีซื้อทั้งเดือนเนี่ยมียอดเท่าไหร่แล้วเอามาตั้งสูตรคำนวณ โดยเอาภาษีขายลบภาษีซื้อ จะเท่ากับภาษีที่ต้องชำระ อย่างในตัวอย่างนะคะ ภาษีขายมีทั้งหมด 700 แล้วก็ภาษีซื้อมีทั้งหมด 420 ภาษีที่ต้องชำระเท่ากับ 280 ค่ะ เราจะนำส่งสรรพากรทุกวันที่ 15 ของเดือนถัดไป แต่ถ้าใครยื่นเน็ตก็บวกได้ 8 วันนะคะ แถมให้อีกนิดค่ะ เวลาที่เราคำนวณกำไรขาดทุน เราจะคิดจากยอดก่อน VAT เท่านั้นนะคะ ส่วนที่เป็น VAT แค่ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านออกไป